เดี๋ยวตอนนี้นะคะเอาใจช่วงวันหยุดสักนิดนึงแล้วกันค่ะกับน้องๆหนูๆรวมถึงคุณผู้ปกครองด้วยนะคะที่สนใจอยากจะพาน้องๆเนี่ยนะคะ ไปในแบบสถานที่แห่งการเรียนรู้ไปในสถานที่ที่น้องๆเนี่ยเขาจะได้ค้นหาตัวเองค่ะว่าเขานั้นชื่นชอบอะไรโตขึ้นมาแล้วอยากเป็นอะไร วันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศจากKidZaniaมาฝากคุณผู้ชมด้วย ความสนุกภายในนั้นของเด็กๆแต่ละคนจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามอัญชันไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงปิดเทอมอย่างนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังมองหาที่ท่องเที่ยว หรือว่าพักผ่อนหย่อนใจให้กับน้องๆอยู่ค่ะ ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะKidZaniaค่ะ ซึ่งเป็นอุทยานการเรียนรู้และความบันเทิงระดับโลกที่จะสร้างความสุขสนุกสนาน แล้วก็แรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพให้กับน้องๆด้วยค่ะ ช่วงปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่หลายคนคงกังวลว่าจะพาน้องๆหนีร้อนไปไหนดี หากคุณพ่อคุณแม่กำลังมองหาสถานที่ใกล้ๆเดินทางสะดวก ต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะKidZaniaเพราะนอกจากจะเป็นที่สร้างความสนุกสนานให้กับหนูๆตั้งแต่วัย 4 ขวบจนถึง 12 ขวบแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำกิจกรรมครอบครัว และได้เรียนรู้จากลูกๆว่า พวกเขาสนใจอะไร และอยากทำอาชีพอะไรค่ะ กิจกรรมข้างในเมื่อเด็กๆเข้ามาในเมืองKidZaniaแล้ว จะมีโอกาสทดลอง ฝึกฝน เรียนรู้จริง เพราะเด็กๆต้องการสนุกไปพร้อมกับรับความรู้ อย่างเช่น ปีนอาคารจำลอง ซึ่งน้องๆจะได้ออกสำรวจอาคารสูงที่สุดในเมืองKidZaniaกรุงเทพ หรือใครอยากเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ ก็มาทดลองเป็นพนักงานเครื่องแคชเชียร์ จัดเรียงสินค้า และดูแลส่วนต่างๆของร้าน หรืออาจแค่แวะมาซื้อของก็ได้ค่ะหรือใครอยากร่วมเป็นหนึ่งในทีมผจญเพลิง ก็มาได้ที่สถานีดับเพลิง ซึ่งน้องๆจะได้ช่วยกันดับไฟให้หมดค่ะ ส่วนตรงนี้โรงงานผลิตนม น้องๆจะได้เรียนรู้กระบวนการผลิตนมสดคุณภาพดี แต่ถ้าใครชอบทำอาหาร มาได้ที่โรงเรียนสอนทำอาหาร ซึ่งจะได้ฝึกฝนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องในครัว ส่วนใครที่รักความยุติธรรมค่ะ มาทดลองเป็นผู้พิพากษาได้ รวมทั้งการทดลองเป็นผู้ประกาศข่าว ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์และช่างภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะช่วงวันปิดเทอมของน้องๆปกติจะมีการวางแผนการท่องเที่ยวให้น้องๆยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็จะทุกวันเสาร์หรือว่าวันธรรมดาที่ว่างอะค่ะ ก็จะพาวางแผนให้น้องไปเล่น แล้วก็เรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะสนใจอาชีพไหนมากที่สุด
ทุกอาชีพเลยค่ะ เพราะน้องจะได้มีความรู้และประสบการณ์ที่จะได้เล่นนะคะ
น้องไมไทยอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น
แอ
แอร์
ร์โฮสเตส
แอร์แปดค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเขา ทำงานดี
กิจกรรมครอบครัวส่วนใหญ่จะทำอะไรบ้างคะ
ก็เนี่ยค่ะไป ทานข้าวนะคะไปเที่ยว หาเพื่อนบ้างตามญาติที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปหาญาติบ้างอะไรอย่างงี้เสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะช่วงปิดเทอมด้วย
แล้วส่วนใหญ่จะชอบอยู่ในกรุงเทพหรือว่าชอบออกต่างจังหวัดอะคะ
ส่วนใหญ่ถ้าสะดวกก็จะในกรุงเทพอะค่ะเพราะก็มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะนะคะพาน้องๆมาเที่ยวได้อะค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะน้องๆมาที่นี่
ก็ดีค่ะก็น้องก็ได้เป็นอาชีพในฝันว่าเขาอยากจะเป็นอะไรบ้างอะค่ะแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริง ๆ ด้วยก็ส่งเสริมพัฒนาการของเขาได้ค่อนข้างดีอะค่ะว่าเขาอยากจะเป็นอะไรในอนาคตได้ความรู้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีอะค่ะ
อยากเป็นคุณหมอค่ะ
ทำไมคะ
จะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ
แล้วเมื่อกี้อ่านข่าวเป็นไงบ้าง
สนุกดีค่ะ
เขาก็จะพูดว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบเหมือนกับว่าเอ้ยเรียนอย่างน้องอย่างน้องตองเนี่ยค่ะอยากเป็นสถาปัตย์ก็จะเริ่มไปหาข้อมูลว่าสถาปัตย์ต้องเก่งวิชาอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบให้คุณแม่ช่วยหาที่ติวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้แรงบันดาลใจอะค่ะ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กังวลเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆ ที่นี่ก็มีการพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดสูง มีการควบคุมตั้งแต่ทางเข้าออก มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ได้รับการฝึกมาเป็นพิเศษ ประจำอยู่ตามบริเวณต่างๆ ทั่วทั้งเมืองเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญค่ะ ยังมีพนักงานที่เชี่ยวชาญคอยดูแลเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เห็นอย่างนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องๆมาเที่ยวได้อย่างหายห่วงนะคะ คุณผู้ชมคะใครว่าKidZaniaเป็นที่สร้างความบันเทิงให้กับน้องๆหนูๆเท่านั้นค่ะ แต่ว่าอัญชันว่ายังเป็นที่ที่จะทำกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัว ที่จะพาน้องๆหนูๆมาเรียนรู้ และก็สร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพได้อีกด้วยจริงไหมคะน้องสเกลคะ
จริงค่ะ แล้ววันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ ลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ
โอ้โห ชอบจังเลยชอบตอนท้ายมากโอ้น่ารักจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าตัวเองโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
ค่ะ
จะได้อย่างน้อยก็รู้แนวทางไว้ก่อนนะคะ ก็ลองแวะไปแล้วกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันหยุดเขาเปิดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ แน่นอนว่าสำหรับคุณผู้ชมส้มเปรี้ยวที่ติดตามชมเรามีของขวัญรางวัลมาแจกด้วยนะคะ เป็นบัตรเข้า KidZaniaค่ะ
นี่
5 รางวัล รางวัลละ 2 ใบค่ะ
สองใบ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ พาลูกๆหลานๆเข้าไปที่KidZaniaได้เลย เพียงแค่คลิกไลค์นะคะใน Facebook ของส้มเปรี้ยวของเรานะคะ ส้มเปรี้ยว TNN 24 ค่ะ แล้วก็ไปบอกเหตุผลนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณผู้ปกครองก็ได้ค่ะ อยากจะพาน้องๆไปที่KidZaniaเพราะอะไร โอ้โหเหตุผลได้หมดทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะคะตอบเข้ามา
โอ้เยอะมาก
2 ใบนี้อาจจะเป็นของคุณค่ะ
ใช่แล้วร่วมสนุกกันได้ทั้งคุณผู้ชมจาก TNN แล้วก็ True for You เลยนะคะ
ค่ะ
ไปกดไลค์ Facebook กันค่ะ